สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้ลงคลิปให้เพื่อนๆบ่ได้นำตัวเลขนำแนวทางซื้อสลากฝากเพื่อนๆเท่าใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ข้างหลังเป็นโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์นะคะพี่น้องค่ะ มาเฝ้าคนป่วย ตอนนี้กำลังเครียดสมองสิคำนวณตัวเลขคิดตัวเลขก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อถ้าว่างถ้ามีกำลังใจเล็กๆน้อยๆขึ้นมาก็สิคิดคำนวณสินำตัวเลขนำแนวทางฝากเพื่อนๆคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ขอเวลาจักหน่อย ขอกำลังแรงใจ ให้คนที่เฝ้า แล้วก็ให้คนป่วยที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้า เอฟ ซี ที่ผ่านมาอาจสิจำได้เนาะค่ะ ก็เคยถ่ายคลิปรวมกันเนาะค่ะกับพ่อกับพ่อใหญ่สงวนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าสิเป็น เอฟ ซี ย้อนหลังไปเลขคลิปแรกๆไปหาตามวัดตามบ้านนี่ก็อาจสิจำเราได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอกำลังแรงใจให้คนป่วยนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้หายวันหายคืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางก็สิเอามาฝากมาตอนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือกำลังใจมันบ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะแรงใจมันหดหู่อยู่โรงพยาบาลมาเกือบเดือนมันเกือบเดือนกว่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ่มีหยังสิเว้าค่ะพี่น้องค่ะ มันท้อแท้ก็คือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอเอ่อกำลังแรงใจขอ เวลาในเด้อค่ะสำหรับการนำแนวทางมาฝากมาตอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ ขอแรงใจนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อสินำแนวทางนำเลขเด็ดมาฝากคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องบ่มีคำสิเว้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ถืกไผก็บ่ฮู้คือช่วงนี้มันอยู่ในช่วงแรงใจหดหู่แรงใจหดหายค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ